สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้ 8:48 นาทีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราเดินทางมาที่ หน้างานนะครับ หน้างานของเรานะฮะ บ้านหนองคูนะครับตำบลยัง ตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หน้างานของเราวันนี้นะครับ บ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ บ่แม่นได้อพี่น้องบ่เล่น วันนี้เรามานอนที่บ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ นี่ บ้านหนองคู ตำบลจาน อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ทางเขาเฮียนเพิ่นนะครับนี่โอ้ เพราะห่างจากงาน 40 กว่าโลครับห่างจากอำเภอเคียงใน นะครับ ลัดเขากันทล่มแล้วก็เป็นเคียงในครับ บ่ไกล นะครับแม่แก้มก็พอการใช้น่า จะมานอนตรงนี้เนาะ เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันพี่น้องว่ามีผู้ใดแน่ ไปนอนเฮียนอีหลานะครับ เราก็จองแล้วนะครับ ต้นมะม่วงต้นข้างเฮียน บ่ได้เข้าไปฟังพุ่นแล้ว มาจอดแทนพญากันใส่แล้วมัน ฟังพี่เลยเด้วันนี้เฮาก็ได้ ต้นมะม่วงฟังพี่แล้ว เอาบรรยากาศนะครับก่อนเขาเฮียนอีหลา เพราะว่าตอนนี้ เวลา ทุกคนน่าจะนอนอยู่นะครับ ก็เลยบ่อยากไปย่างถ่ายคลิปเฮียนเพิ่นปานใด เอาเป็นว่าเอาบรรยากาศรอบๆนะครับ บริเวณโดยรอบ นะครับให้พี่น้องครับได้รับชม บรรยากาศการเข้า บ้านน้องอิงด้วยกันนะครับ นี่ครับฮอดแล้วพี่น้อง วัดบ้านหนองครู แต่ มันผู้ใดไปจอดแทนข่อยแล้ว โอ้ไม่นะ เอ้า คือบ่เห็นผู้ใด ฮะ คือบ่มีผู้ใด เอาแล้วพี่น้อง บ่แม่นข่อยมาผู้เดียวติบัด
บ่แม่นตัวมานอนเด้
โอ้ย คันนี้มาแล้วก็มาตัว มันเป็นยังกันใจไปหน้างานแล้วติ โอ้เขาเจ้าเริ่มไทยแล้วตอนนี้ เอ้า รถตู้อุ๋งอิงก็บ่อยู่ เอา โอ้ จนได้ก่อใหม่ติอันนั้นก็ได้
ก็ไม่แหล้วมันบ่มีคานมันบ่มีหยังก็เพิ่น
เอ้า งงเลยบัด
แต่ไปธุระก็ไม่ได้
ไม่มีใครอยู่ แล้วแม่แก้มขี่มาทางนี้แล้วไปไส เออเนาะ เราก็งงกันไปเลยทีเดียว งงแฮง สวัสดีครับ เพิ่นบ่พากันอยู่จักคนบ่ คือบ่เห็นพ่อใหญ่กรรชัยบ่ได้มานี่บ่ เอ้า มันข้อยบ้ามาผู้เดียวติเอ้า หมู่บ่อยู่ สรุปแล้วพ่อใหญ่กรรชัยไม่มา แม่แก้มก็บ่ได้มา ถูกต้มพี่น้องครับ โอเค ไปหน้างาน ไม่มีใครมาเลย บ่มีผู้ใดมาเลย
อืม
สรุปกะ แวะมาถ่ายคลิปนะครับ แวะมาถ่ายคลิป เราก็จะไปหน้างานต่อนะครับ
เจ้าของงานก็บ่อยู่
เราก็ไม่อยู่นะ ไม่มีใครอยู่ เราก็ไม่อยู่ เราจะไปหน้างานเลย
เพราะว่าเกรงใจเขาเจ้าแหม
แม่น เนาะนี่เบิ่งโอ้งามเฮียนงาม
มาเบิ่งคือเป็น
เปิด GPS เปิด GPS นี่เอาเครื่อง
สมมุติมาเบิ่งบ้านอีหลาเป็นแบบอย่างเลยเด้มัน
เออ
มันมักกระจกอันยาวๆจั่งซี้แหมชอบชอบบักคักเลย
เออก็เฮ็ดแบบนี้ กันล่ะ
มักประตูยาวๆจั่งซี้นี่
โรงเรียน อิหยังนี่ล่ะ โอเคพี่น้องเราก็สิได้เดินทางไป ที่งานเลยนะครับ เพราะว่าเราบ่รู้ว่า มีผู้ใดมาบ่มาเนาะ โอเค สรุปเรามาคนเดียว มาแบบงงงงมาก ขนาดขี่รถไกลก็ไม่แก้มใช่ดิ ทางเขาศรีสะเกษนี่ดิ
โอเค
โอ้ย ทางพี่นำ
แต่ว่า มักส่งมันมักส่งบ้านมานะนี่มีดาดฟ้า
อ๋อ
เห็นบ่
เออ
อืม มีดาดฟ้าด้วย
บ้านมานะ มีดาดฟ้า เราก็สิเฮ็ดดาดฟ้าคือกัน
อยากได้ดาดฟ้าติพี่
จักกิโล 40บ่เออนั่นถึง
46 โล
โอเคนะครับ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ ตอนนี้ ลงสวนมาผู้เดียวครับ
ถือว่ามาเยี่ยมบ้านน้อง
เออเอา
ถือว่าเขามาโฉกใช่
เออเอาโศกเอาใช่ ก็งงนะ ขี่รถผ่านไม่แก้ม แต่ว่า ไม่เห็นใครอยู่นี่เลย วันนี้เราจะได้เดินทางไปที่หน้างานนะครับ พี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ขอบคุณทุกกำลังใจครับ โอ้ย ตะนายให้